สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็ เช้าวันนี้ นะครับ ฝนฟ้าก็มืดครึ้มเนาะก็ภาวนาเนาะขอให้มันตกนะครับพี่น้องเพราะว่า จะได้ทำการ หว่านปุ๋ย นะฮะ หว่านปุ๋ยเข้าไร่เนาะ เข้านานี่ก็ ยังไม่ถึงช่วงหว่านนะครับเพราะว่าเข้าไร่นี่มันกำลังจะ มองมองดูเนาะมันใกล้จะตั้งท้องแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามัน จะได้กินหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี เพราะว่า จากที่ผมสำรวจดูเนาะเดินเลาะดูนี่ ข้าวมันมันตายนะฮะมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี โอ้ยปลูกได้ก็เป็นไปทั่วที่ทั่วแดนนะฮะ ดูนะฮะพี่น้องนี่ มันเป็น ตายเป็นหย่อมๆแบบนี้นะฮะมันใบใบแดงนะฮะพี่น้อง นี่ โอ้ด้านนู้นยิ่งเยอะเนาะหน้าคอกหมูนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ นี่ ใบแดงๆนะครับ เป็นโรคอะไรหรือเปล่านะใครที่ เอฟ ซี ท่านไหน นะที่ รู้จักนะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ นะมันงามแล้วนะ เอฟ ซี มันสวยแบบนี้แล้วเนาะ มันก็เป็นใบแดงๆแบบนี้นะครับ โอ้ยนะ ด้านนี้ยิ่งเยอะนะครับผม แบบนี้มันจะได้กินหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ยิ่งเยอะนะครับพี่น้อง เอาใครรู้บอกด้วยนะครับ นี่ มันเป็นโรคเนาะ เอฟ ซี ดูครับ นี่ ใบเหี่ยวตายนะครับพี่น้อง กล้องผมเป็นอะไรเนาะ นี่นะฮะ ใบเหี่ยว ตายหมดนะบริเวณนี้เนาะ เอฟ ซี มันเหลืองมัน เป็นจุดดำๆนะที่ใบ นะครับ โอ้ นี่ เป็นแบบนี้นะครับพี่น้องมันจะได้กินไหมนี่ มันเป็นโรคอะไรนี่ เนาะ โอ้ดูครับ นี่บริเวณนี้นี่เสียหมดเลย นะฮะ มันเป็น จุดดำๆมันเป็นเพี้ยหรือเปล่าเนาะเนาะ เอฟ ซี แบบนี้นี่ไม่ได้นะนี่ ไม่ได้ข้าวนะครับ เป็นโรคอะไรพี่น้องใครรู้บอกผมด้วยเนาะ นี่เริ่มระบาดเข้าไป นะ เป็นจุดเป็นจุดนะฮะ อืม นี่ ตรงนี้ตรงนี้ก็ก็เริ่มนะฮะ เอฟ ซี นี่ นี่ เป็นใบแบบนี้เนาะ เป็นเพี้ยไฟหรือเปล่า นะครับ โอ้นู่นเข้าไปตรงกลาง ยิ่งเยอะนะครับ เนาะมันเริ่มลามไปแล้วเนาะ โอ้ทำได้แล้วก็เป็นแบบนี้นี่ มันจะได้กินข้าวไหมนี่ หรือว่าเราจะ ถอนเอาไปหาเกษตร อำเภอหรือเปล่า เนาะให้เกษตรวิเคราะห์ดู นะครับว่าข้าวมันเป็นอะไร นะฮะ เป็นแบบนี้ไม่ได้กินนะครับพี่น้อง มันจะ แห้งตาย นะครับ นี่ โอ้ย มันเป็นอะไรใบทำไมเป็นแบบนี้ เนาะ ทำได้แล้วก็ เป็นแบบนี้นี่โอ้ย ตรงที่มันไม่เป็นมันก็สวยนะฮะ เนาะ นี่ จุดไหนที่มันไม่เป็น มันก็สวยนะครับ แต่จุดที่ไหนจุดไหนที่มันเป็นนี่มันจะแดงนะครับใบตาย ด้านนู้นก็มีนะฮะ สุดเซ็งเลย นะครับ เป็นเริ่มเป็นเยอะแล้วนะครับพี่น้องเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะด้านโน้น นะฮะ มันจะเป็นทั่วแปลงเลยนะครับ สังเกตดู นะครับผม เออ หมดกำลังใจเลยนะครับ ข้าวเป็นแบบนี้นี่ เนาะ เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นโรคอะไรอะไร อ่ะใครรู้บอกด้วยนะครับพี่น้องหมดกำลังใจเลยนะครับ นี่ ตายหมดเลยนะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับใครรู้บอกผมด้วยเนาะสวัสดีครับ